มีใครเป็นแบบนี้ไหม รถสวยหรูขนาดไหน แต่พื้นรถเลอะนิดเดียว มันพัง feel ไปหมดเลยอะ เรามีลูกค้าคนหนึ่งใช้ Porsche Cayenne ขับทุกวัน แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าปัญหาใหญ่ของเขาคือ พรมเดิมมันบาง ล้างยาก มีกลิ่นอับ แล้วก็เลอะง่ายสุดๆ พอถึงหน้าฝนยิ่งหนักเลยอะน้ำซึมเข้าใต้พรม กลิ่นมาเต็ม เขาบอกว่าเคยเอาออกไปตากก็ไม่หายสักที จนเขาตัดสินใจลองเปลี่ยนเป็นพรมกระดุมเม็ดเล็กแบบเต็มคัน ตอนติดตั้งคือรู้เลยว่าของมันหนาจริง ดูแน่น เท่ แล้วก็สปอร์ตสุดๆ วัสดุมันไม่มีกลิ่นเลยนะ แบบศูนย์ก็ยังแพ้ในแง่ใช้งานอะ เดินแล้วแน่น ไม่ลื่น แล้วก็ล้างโคตรง่าย ฝุ่น ดิน เศษอะไรทั้งหลาย แค่เคาะเบาๆ หรือฉีดน้ำก็หลุดหมด ลูกค้าคนนี้พูดเองเลยว่า ตอนนี้รู้สึกว่ารถดูเรียบร้อยขึ้นอีกระดับ ขับเองก็สบาย ใครขึ้นรถมาก็ชมว่าพื้นดูสะอาด ดูแพง ลองดูแล้วจะรู้ว่าพรมดีๆ เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ